สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld หลายปีมานี้เชื่อว่าหลายคนนะคะ คงจะห่างหายจากคำว่าเที่ยวไปนานจนทำให้คิดถึงสถานที่สวยๆ น้ำใสๆ หาดทรายขาวๆ กันซะอยากที่จะแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวซะตอนนี้เลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าว่าในคลิปนี้นะคะ แอดไม่ได้มานำเสนอสถานที่น่าเที่ยวหรอกนะคะ แต่แอดจะพาไปชมนะคะ เจ็ดสถานที่ที่เรียกได้ว่าถ้าคิดจะไปแล้วแล้วก็ควรจะทำประกันไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ ซึ่งสถานที่ที่ว่าจะเป็นยังไงและเหตุผลใดจึงจะต้องทำประกันไว้ก่อนไป ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เดธวัลเลย์หรือหุบเขามรณะ ฟังแค่ชื่อก็สัมผัสได้เลยนะคะว่าสถานที่แห่งนี้มีความหลอน หุบเขามรณะที่ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาแห่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในดินแดนที่ร้อนที่สุดแห่งหนึ่งบนพื้นโลก โดยมีค่าวัดอุณหภูมินะคะ เฉลี่ยสูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดหกสาม องศาเซลเซียส แต่ที่ถูกวัดได้สูงที่สุดนั้นก็คือในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นั่นก็คือ ห้าสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียสเชียวละค่ะ เรียกได้ว่าเปรียบเสมือนเตาอบดีๆนี่เอง และด้วยอากาศที่ร้อนขนาดนี้ ไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นคนที่อึดถึกหรือว่าทนสักขนาดไหน คุณก็สามารถที่จะหมดแรงได้ภายในเวลาไม่กี่นาที แล้วยิ่งถ้าลืมพกน้ำมาด้วยแล้วก็รับรองเลยล่ะค่ะว่าชีวิตของคุณนั้นคงจะอยู่ได้เพียงแค่ไม่เกิน สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นล่ะค่ะ ทะเลสาบเนตรอน ทะเลสาบที่เลื่องชื่อตลอดกาลในเรื่องของความอันตรายที่ตั้งอยู่นะคะในพื้นที่ห่างไกลของแทนซาเนียในแอฟริกาตะวันออก ทะเลสาบแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีพิษมากที่สุดในโลก นั่นก็เป็นเพราะว่าภูเขาไฟนะคะที่ยังคุกรุ่นอยู่ที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งทางตอนใต้ของทะเลสาบนั้นได้ขับแมกมาแปลกๆที่อุดมไปด้วยโซเดียมและโพแทสเซียมคาร์บอเนตออกมาหรือที่รู้จักกันในชื่อเนตรอนนั่นเอง หินหนืดเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะพากันไหลทะลักลงสู่แม่น้ำ ทำให้แม่น้ำนะคะมีความเป็นด่างมากขึ้นมากขึ้น และที่สำคัญมันไม่มีเส้นทางที่จะไหลลงสู่แม่น้ำหรือทะเลอื่นได้เลย และด้วยเหตุนี้เองล่ะค่ะ จึงทำให้ทะเลสาบแห่งนี้มีแต่ทวีความเค็มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ และสิ่งมีชีวิตใดก็ตามนะคะ ที่ตกลงไปในทะเล ส่วนใหญ่แล้ว พวกมันก็จะตายซะตั้งแต่ยังไม่ตกถึงพื้นทะเลซะด้วยซ้ำไป เรียกได้ว่าถ้าหากเผลอตกลงไปในทะเลสาบเนตรอนแห่งนี้แล้วก็รอดยากจริงๆนะคะ ไมลูซูในประเทศคีร์กิสถาน บ้านของประชากรนะคะกว่า สองหมื่นสามพัน คนที่ตั้งอยู่ในเมืองไมลูซูซึ่งคือเมืองแห่งเหมืองยูเรเนียมที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของคีร์กิสถานเมืองแห่งนี้นะคะมียูเรเนียมกว่า หนึ่งหมื่น ตันที่ถูกโซเวียตนั้นใช้เป็นฐานในการผลิตนิวเคลียร์นั่นจึงทำให้เมืองแห่งนี้เป็นหนึ่งในเมืองที่มีการปนเปื้อนของสารกัมมันตภาพรังสีมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะดินถล่มแผ่นดินไหวและน้ำท่วมคือสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องปกติของที่นี่ไปแล้วแถมภัยธรรมชาติเหล่านี้ยังเป็นสาเหตุของการแพร่กระจายของสารกัมมันตภาพรังสีไปยังแหล่งพื้นที่อื่นอีกด้วยล่ะค่ะ เมาท์วอชิงตัน เมาท์วอชิงตันนะคะก็คือสถานที่ที่เป็นเจ้าของสถิติสถานที่ที่มีลมแรงที่สุดบนพื้นโลกโดยสามารถวัดความเร็วลมได้ถึง สามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเชียวนะคะเรียกได้ว่ามีความรุนแรงเทียบเท่ากับพายุระดับ ห้า ที่มีความรุนแรงขั้นสูงสุดเลยล่ะค่ะแต่ถึงแม้ว่าความเร็วลมที่ว่าจะไม่ได้พัดเข้ามาทุกช่วงเวลาแต่ปกติแล้วนะคะแทบจะทรงตัวเอาไว้ไม่อยู่แบบนี้ล่ะค่ะอย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ลมเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่มีอันตรายแต่อุณหภูมินะคะที่สามารถลดลงได้อย่างรวดเร็วถึงติดลบ สี่สิบ องศาและหิมะนะคะที่ตกอย่างต่อเนื่องก็ทำให้เมาท์วอชิงตันที่มีความสูงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เมตรแห่งนี้คือหนึ่งในสถานที่ที่สุดแสนอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้นั่นเองนะคะนี่ถ้ายิ่งผอมๆด้วยแล้วก็ไปที่นี่มีหวังคงจะปลิวไปตั้งแต่ยังไปไม่ถึงยอดเขานะคะ ภูเขาไฟซีนาบุง แน่นอนนะคะว่าขึ้นชื่อว่าภูเขาไฟแล้วไม่ว่ายังไงก็น่ากลัวอยู่ดีแต่สำหรับภูเขาไฟซีนาบุงลูกนี้มันคือภูเขาไฟที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อท่ามกลางความสวยงามอย่างเกาะสุมาตราซึ่งเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟสุดอันตรายสำหรับภูเขาไฟซีนาบุงนั้นถือเป็นภูเขาไฟที่มีการปะทุอยู่บ่อยครั้งและทำให้ประชาชนหลายพันคนต้องไร้ที่อยู่อาศัยโดยได้ระเบิดขึ้นนะคะติดๆกันถึงสองครั้งโดยก่อนหน้านี้ได้เกิดการปะทุขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด โดยการปะทุในครั้งนั้นส่งผลให้ก๊าซและขี้เถ้าลอยขึ้นสูงไปบนท้องฟ้าถึง สองพันห้าร้อย เมตร หรือกว่า สองจุดห้า กิโลเมตร สร้างมลพิษนะคะในอากาศอย่างล้นหลาม และล่าสุดก็ได้เกิดการปะทุขึ้นอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยครั้งนี้นะคะภูเขาไฟได้พ่นเถ้าถ่านสูงกว่า สาม กิโลเมตรเชียวล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่อันตราย แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความสวยงามมากๆเลยนะคะ อุทยานแห่งชาติมาดีดี นอกเหนือจากถนนยุงกัสที่ว่าอันตรายแล้ว โบลิเวียนะคะยังมีสถานที่สุดตื่นเต้นที่รอท้าทายนักท่องเที่ยวอย่างอุทยานแห่งชาติมาดีดีอยู่ด้วยนะคะ อุทยานที่มองผิวเผิน คุณอาจจะคิดว่ามันคือสถานที่ที่สวยงามที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สุดแสนจะบริสุทธิ์ แต่ความจริงแล้วที่นี่กลับแฝงไปด้วยความอันตรายที่คุณคาดไม่ถึงอยู่มากเลยล่ะค่ะ ด้วยความที่เป็นป่าดิบชื้นที่เต็มไปด้วยพืชและสัตว์นานาชนิดที่เรียกได้ว่าสำรวจเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดสักที ที่นี่นะคะจึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ยังคงซุกซ่อนไปด้วยความอันตราย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์รวมถึงพืชมีพิษต่างๆ ที่พร้อมจะทำให้ผู้มาเยือนนั้นได้พบกับความหลากหลายของอันตรายที่เรียกได้ว่าไม่ซ้ำหน้าเลยล่ะค่ะ และถึงแม้ว่าจะอันตรายสักขนาดไหน ที่นี่เขาก็มีการจัดทัวร์สำหรับให้นักท่องเที่ยวนั้นไปเยี่ยมชม ทั้งแบบค้างคืนบนเรือ หรือจะเลือกกิจกรรมเดินป่าส่องสัตว์ เพื่อชมธรรมชาติอย่างใกล้ชิดก็ได้อีกด้วยนะคะ เผลอๆ ถ้าหากคุณโชคดีก็อาจจะได้พบทั้งไคแมน ปิรันยา เสือจากัว รวมถึงอนาคอนดา ก็ได้นะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีใครอยากจะรีบแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันบ้างไหมคะ กิจกรรมสำหรับคนไม่กลัวความสูง หากสถานที่ที่ผ่านมาหลายคนคิดว่ายังไม่ท้าทายพอละก็แอดนะคะจะพาไปสัมผัสกับการได้ไต่ไปบนสถานที่สูงๆที่เต็มไปด้วยความชันของหน้าผากันบ้างดีกว่าค่ะ สถานที่สุดท้าทายนะคะที่เต็มไปด้วยหน้าผาสูงชันและอันตรายที่เรียกได้ว่ามีอยู่มากมายหลายสถานที่มากๆบนโลกใบนี้ ซึ่งล้วนแล้วนะคะแต่มีความอันตรายและก็ความท้าทายที่ไม่แพ้กัน เริ่มกันตั้งแต่ยอดเขามาชูพิกชู ยอดเขาเอเวอเรสต์หรือแม้กระทั่งยอดเขาหัวซาน หรืออีกหลากหลายสถานที่บนโลกที่เรียกได้ว่าเล่นเอาขาสั่นตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มขึ้นกันเลยทีเดียว ซึ่งใครนะคะที่กลัวความสูงด้วยแล้วแล้วก็สถานที่เหล่านี้คงไม่เหมาะสำหรับคุณอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะคงเล่นทำเอาแขนขานั้นอ่อนแรง ดีไม่ดีอาจจะพลาดพลั้งตกลงมาซะตั้งแต่ยังไม่ถึงยอดก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ แต่ละที่เนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดกันคะ เชื่อว่าสำหรับสาย adventure แล้วยิ่งอันตรายเนี่ยล่ะค่ะ ที่เขาเรียกว่ายิ่งท้าทายและอยากที่จะไปสัมผัสให้ได้สักครั้ง ใช่ไหมล่ะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ